สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ตอนนี้ก็กำลังสิไปหาแนวกินเด้อทุกคน คืออยู่แถวเฮือนข่อยนี่อยากกินหยังก็จะกินนะกลางคืนก็ไปเยี่ยงหอยเยี่ยงกบเยี่ยงเขียด คือตอนนี้ก็อยากกินแกงหน่อไม้คันไปซื้ออยู่ตลาดมันก็บ่ได้แซ่บเลยทุกคน ซื้อมากินนี่มันบ่ได้แซ่บเราต้องไปหาเอง ไปหาอยู่ไสไปหาแถวบ้านนี่แหละใกล้ๆนี่แหละนี่ ไปไปเบิดครอบเบิดครัว มีบ่าวแจ็คสารวัตรบ่าววันดา สาวนิตุ้ยโอ้อันนี้คือเสือไอคิตตี้แท้นี่ใช่ตะ เสือไปคอนเสิร์ตแล้วนี่ไอสิเสือปุ้ยให้มื้อนี้ได้เซ็นแล้วคักแน่
อืม แล้วเส้นนี้คือออกเลยวะ
มันสิแม่นเสือตัวนี้
โอ้บ่แม่นเนาะเอาอีกอันนึง
แม่น คนละอันกัน
อีกอันนึงลง
คนละอันจ้า
ไปอู้ใส่เสือตัวนี้ซัมมาริโอเว้ย
โอ้ยังเองวะ
เฮ้ย ยังเลยยังเอง
ไปไปมาจากหมามาจากแมว
พี่พี่
หน่อไม้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยทุกคน
โอ้เวโดด
มื้อหน้าก็ว่าสิมาตึกปอกตึกปลามันพอได้กินไปได้คันเขาบ่หาก่อนนะ ย่านแต่เขาหาก่อนเท่านั้นแหละ เบิ่งสิฟู
มันเหือนเฮาบ่เหือน
ยังกบยังเขียดหาปูหาปลาหาหน่อไม้นี่ก็ได้เบิด
บนเหือนเฮาบ่
เอ้ยนี่ใกล้ๆเฮือนเฮานี่เห็นบ่นี่
ไปในถุงยางเด้
ก้อหน่อไม้หลายแห้งขนาดทุกคน ฝนตกเมื่อคืนนี่ป้อน้ำจนท่วมมาแถวว่าบ้านบ่สุกนี่ก็น่าจะบ่เหลือ
โอ้ย
ถ้ามิดว่าสิไปหาอยู่ภูสะเหลาพู้นแหละแต่ว่า
บึ้ง
เอาหาใกล้ๆมันก็พอได้กินอยู่ดอก
ว่าสิติเสียมเบิ้งนี่
เบะมันหนีมาเบะ
เพราะว่าเคยไปหาอยู่แต่ละปีก็ได้นี่
ขนม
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 ไป โอ้บักเบะบ่จักคนบ่จักหมา บังหน้าก็ ยันเด็กน้อยจื้อหน้า
เสือยังก็คิตตี้เหรอ
ยันเด็กน้อยจื้อหน้าบังหน้าไว้ มีไฟจื้อไงทุกคนเนาะ
โอ้ยส่งขนาดนี้
มีตาคือว่าสิหาหน่อไม้นี่ หาเป็นบ่
โอ้ยหนูเคยไปหาอยู่
ได้บ่จะไปหาอยู่นี่วะ
เออตาพี่ตายางอ่ะตาถือก่อน
ไปหา อยู่แถวบนนะฮะนะ
มีบ่
มี
หลายบ่
หมุนเข้าไปแหล้ว
มุนเขาไป
ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่ก่อนหน่อไม้ทุกคน
เขาไปในไหนคุณแหละ
เข้าบ่ได้สิบ่นี่
เมื่อไหร่อ๋อ ได้
เจ้าเขาก้อนนี่บ่ตะ
ทางนั้น
เด้นี่แถวนี้ก็มีคือกันเบิดนี่
อืมค่ะแถวนั้นก็มี
มันเข้าได้อยู่ที่กอตัวนี้
มีเขาเขาไปทางนั้น
เบิ่งสิเบิ่งกอแนวแถวนี้ก่อน ยังกบยังเขียดยังหอยนี่ก็พอได้กินได้ทุกคน แถวๆนี้นะ โอ้ฝนตกน้ำท่วมเบิด
แต่ค่ะนี่อยู่นี่
คืออยู่บ่หน่อไม้นี่ คือบ่
เด้ได้แล้วนอน
หาหน่อไม้ มันแม่นยามมันบ่ล่ะ
เออก็ยามฝน
มันยามแม่นหน่อไม้เนาะ เห็นแต่แหนง ไป หาหน่อไม้แบบนี้แหละทุกคนในการหาหน่อไม้นี่
มาไหวไหม
คืออยู่บ่เด้
โอ้ยอยาก
โอ้ตัวเป็นแหนงนี่ก็มีอยู่เด้อเลย
โอ้จะลองกิน มันดี
ทรงมีบ่
อ่าคือบอกคือ
อันนี้ไปน้
ปกติฝนตกหลายมื้อสิเนาะเข้ามาก็เต็มสะลุสะเละเลย
เออแดดออกเต็มเลยฮะบ่ได้มี บ่มีหยัง
บ่เข้ามา
ทำมาเลยวะ
เบะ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 
มาเลยวะ
นี่พ่อเฮ็ดปวกก็บ่เนาะ
ตัวมันเลยน่ะ
ขอให้ปวกดีแล้วครับเลย
อิหยัง
ที่เขาอยู่ป่าได้
บ่มีหน่อไม้ วิธีเดียวหั่นแหละคันอยากมี ตลาด
บ่มีอีหลีนี่
บ่มีโอ้ ลองมันเกาะตาจะได้ตา
ตาดูด้า
ด้ามันสิเกาะตาจะได้ ไม่เดี๋ยวมันดีดตาเดี๋ยวนี้
ดีแห้งจัก
ออกออกออกไปออกไป หมดเดิมสิดีดตาจะเด้อไปเลย
โอ้ยยางเห็นแถวกันมา
บ่มี บ่ส่งแหละ
เข้ามาหาก่อน
นี่แม่อีหยา
บ่ได้ทุกคนเลย เข้ามาหาก่อนไปแหละเห็นแต่ห้อยหักห้อยหา บอกได้โอ้
ไปตลาด
ได้จักอันแล้วบ่ได้วะ
มันบ่มีหน่อพ่อหน่อสำนักนี่ เด้มีแต่ห้อยเขาหักจุดเบิด เขาปอกอยู่ในซ้ำ
ฮันเล็บวิ่งตัวนั้นมามันมีหลายได้แต่ว่ามันมีแต่ตัวน้อยๆแล้วบัดนี้มันใหญ่แล้วเด้ มันใหญ่แล้วเขาก็มาเก็บเอา
เจ้าหามีบ่
มี ใหญ่อยู่
หอยอยู่เหือนไม่หลายเสือเอามา
นี่แม่
เดี๋ยวมันสิออกแล้วก็เอาอันไปอัด
ลูกนั่งกอกับกันทำอยู่นี่แหละ
ไป มีแต่เปลี่ยนแผนตลาดแนวนี้ เพราะว่าตลาดมันใกล้ๆเด้
บ่มี โอ้ไม่ก็
ไปตลาดตาเจ้า
ยังวะ
แบะ
เป็น
บ่มีซ้ำทุกคนเอ้ยไปสิมาหาหน่อไม้ทุกคนเบิ่งปกติคันมานี่ มันก็มีหลายอยู่เด้ พอได้แกงอยู่ได้อยู่หม้อสองหม้อ แต่ว่า นี่เฮามาตามหลังเขาน้อยเดียวมันก็เลยเบิด คันไปหาอยู่ภูสะเหล่าหาหลายโพด พอก็มันหลายเด้มื้อหน้าก็ เปลี่ยนแผน กลับเมื่อตลาดซะ บ่ได้บ่ได้เปลี่ยนแผนลงตลาดอย่างเดียวเลยแต่ว่าจะมาเก็บผักขะแยงนะทุกคนเนาะแกงหน่อไม้มันต้องมีผักขะแยงผู้หลายขนาดนี่
อิหยัง
ผักขะแยงเหรอ
เพื่อนเด้
โอ้ยคือมาหลายแหละ
เด้อเพื่อนเมื่อใดนี่น่ะเพื่อนเมื่อใดเพิ่งสูงเพิ่งกยานะ
เขาเคยเห็น
เพื่อนเมื่อใด
เช็ดแกงหน่อไม้วะนี่
นี่ผักขะแยง
อ้าวบอกเบะอีไสโอ้เดเบะโอ้ด่าเอิญเบียดบอกเบะเบะมันน่าหาเจ้า
แม่อันนี้ไง
ปะนี่ผักขะแยง
เบ๊ะ
จ้ะอู้
แม่นนะผักขะแยงแม่นเลยเนาะ
อืม
เห็น
บ่แม่น
ได้แต่ผักขะแยงทุกคน
โอ้ยจะบ่ค่อยนี่
ได้แต่ผักขะแยงแต่หน่อไม้ต้องไปซื้อเอาอยู่ตลาด
แล้วของพักขะแยงดิ
คันจะมีกระปูกับอ่า
เอามากินน้ำกัน
กระปูกับมะขามเฮ็ดเจียวปลาแดก
เออโอ้ลูกเคยกินอยู่พ่อบิ๊กใครว่าเฮ็ดให้ลูกกินหะนะพ่อบิ๊กบอกลูกใครวะ
เคยกินบ่ ไปเดี๋ยวให้นิตาลงตลาดกันทุกคน
มาดา ไปตลาดบ่เว้ย
พี่หอย
กำลังไปตลาดไปตลาดกระบุมีหน่อไม้ทุกคนเอ้ยตลาดกระบุมีหน่อไม้ก็เลยอ่าให้โม
จ้างสีเขียว
ให้โมอ่าฮักหน่อไม้อยู่เฮือนมาแกงซะเพราะว่าเฮือนเพิ่นน่ะปลูกก้อนหน่อไม้หลายก็เลยเปลี่ยนแผน
มันโทรมาหากูมัน
เปลี่ยนแผนทำอีทก็สิไปหาหาบ่ได้ทำอีทสิไปซื้อตลาดตลาดก็บ่มีหน่อไม้เนื่องจากว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อใส่บาตรห่อข้าวสากนะเขาเอิ้น
จะพาเบิ่งแฟน
ห่อข้าวสากเขาก็เลยแบบปิดตลาดก็เลยบ่มีแต่ว่าตอนนี้ก็นิต้าก็มาตำนี่โซเนาะ
มาส่งแฟนแล้วก็บูจักเขาบอก
จะบ่ฮู้จัก
โอ้เอาเลยตาใส่เลยนิต้าตำเองกับตีนเลยนี่
ตาอด
เข้มปะจ๊ะ
ทำน้ำกันน่ะ
ติดตามตาม
โอ้
นิต้าตำ
เอง
ว่าวเข้มเนาะชิมเบิ่งก่อนให้พ่อบิ๊กอะไรชิม
เองเลยจ้า เอาใส่เลย
มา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 นี่
เจ้าเจ้าเจ้าตำแม่ปรุง
แม่น
หืมอืม
เนื้อเจ้าปรุงแม่ตำ
แม่ตำเอ้ยลูกตำแม่ปรุง
เจ้า เอาใส่กินก่อนเอาละ smoke skill
หอยนี่เจ้ามาอันนี้เจ้ามันอันน่ะมันจอยได้
เอามายังจานหอง
เออตำวะ กีตาร์ใส่เกลือตีน
มีตาตำเนาะน้ำไม้กำลังให้อ่าหมูฮักมาให้ทุกคนอยู่เฮือนก็สิได้แกงอยู่ดอกอาจจะเป็นคำๆแน่จังได้กิน
ไปฮักหน่อไม้บ่เคยได้
ไปหาหน่อไม้เสือกบ่มีเขาไปหาก่อน เขาไปมีแต่ห้อยคนหักเต็มอยู่ แซ่บไหม
แซ่บบ่ซะ
หน่อไม้มาแล้วบ่
เสียงรถพี่ซิ
ขอสิซิมเด้อขอสิว่าแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้อ
เออหยานพอบิ๊กว่าพอบิ๊กว่าความจริง
ความจริงมันแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บใช่บ่แซ่บจะ
อืม
โอเค
ได้
แต่บอแต่พอพี่บอแต่
ปลาแดกฟ้าเหลืองหมดล่ะ
คือบ่ปลาแดกโซพะนะ โอ้มื้อน่ะบ่แม่นตังเว้าไปกินอันน่ะ ไปกินตำกล้วยเฮือมักโซหั่นน่ะเข้าห้องน้ำมีอยู่ประมาณเป็นซาวเทื่อพู้น ตำมะกล้วยหั่นน่ะ
มื้อนั้นไปกินอิหยังแหน่วะมื้อนั้น
แล้วพอบิ๊กกิน
กินแต่ตำมะกล้วยแล้วมาก็เจ็บท้องขนาดอู้ปลาแดกบางหานสู
นั่นแหละ
อ๋อมัน
มาเจอ
มันโซฟาโน่จ้ะ
หน่อไม้มาแล้วจ้ะ
มาแล้ว
บ่เหลือแล้ว
ได้อยู่แสดงว่าได้อยู่เดี๋ยวนี้เป็นกับปลาแดกโซพนาเนาะจังพอแล้วมันขายบ่ขาด
อืมอ่ะ
เด้หน่อไม้มาเลย
นี่มาแล้ว
บ่ได้ดีหรอก
ไม่ได้ดีเท่า
โยจะไม่ได้ดอกไม้หักเถอะวะโอ้ ย่านแต่มันเบิดบ่
มันยังอยู่ในดินอยู่นะตอน
โอ้ย่านแต่มันเบิด ได้อยู่บ่หมอหนึ่งได้อยู่เนาะ เอาไหมตำ มะคุง
บอกดิ
ก้อยหอยไหมเอา
อ่าเด้หอย
มามาแล้วมันถกก้อยหอยไหม เด้ทุกคนได้หน่อไม้แล้วตอนนี้
นั่งยังบ่ทันนั่งจ้ะ
อันนี้คือหน่อไม้อย่างวะหน่อไม้ไผ่หน่อไม้หน่อไม้อย่างวะหน่อไม้ไรบ่แม่นหน่อไม้อย่างวะนี่ หน่อไม้นั้นบ่อยู่ป่าหรอกหน่อไม้ปลูกเนาะตัวนี้
แล้วเล่าเป็น อืม
แล้วก็แย่งแก้วมาอยู่หรอ
เดี๋ยวไปอยู่บ้านกันนะกัน
ล้างเฮือนนี่เด้
กูจะบอก ไม่โทษบอก
นี่ตานี่ตำได้หน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ
เอา
ไปหาก็บ่ได้สุดท้ายได้ซื้อเอา
ไปอยู่ผีตี
บ่โตก็บ่ค่อยได้มาในช่วงนี้
ไปอยู่ผี
เพราะว่าเพิ่นไปเป็นมือครัวเบาสูเดียวนี้
ไปอยู่นี่
แต่ตั้งแต่ลงตลาด
แซดไปอยู่
โตลงตลาดแน่ไปแล้วทางนั้นจิ้วโตพออ้อมลูกกูเบิดไปซื้อให้แน่จิ้ว นุ่มลูกกูเบิดโตจิ้ว สิเป็นผัวอีกผู้หนึ่งล่ะ
มันไม่มากินกับปุ่นที่ไหนโซ่กันนะ
อืมไอโซก็ตามอีก
อืม
อืม
กินกับปุ่น
เฮ็ดคลิปกินข้าวปุ้น
อ๋อขอบคุณ
ถ่ายคลิปว่าบ่โซบ่ทนแต่ย่อโต๊ะ นักบ่นักย่อออกไปทางกลางพู้น
หยอกหยอกไป
ตัวใหม่เหรอ
อืม แกงหน่อไม้ก็คือสิบ่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งดอกเพราะว่ามันถ่ายหลายเทื่อแล้วแกงหน่อไม้มันก็ธรรมดาไปได้ว่าทำไมคนลาวชอบกินแกงหน่อไม้จังว่าซั่น
สองให้จะมีนะแค่นั้น
มันเป็นอาหารหลักของเราตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ปิ้งไก่ไผมาก็ต้องได้กินเนาะก็แบบไปอเมริกาหั่นแหละเป็นหยังคนอเมริกาคือมักกินพิซซ่าแท้นะนี่ก็คือกันแหละเป็นหยังคนลาวคือมักกินเนี่ยกับทำไมคนไทยคือมักกินข้าวผัดกะผัดกะเพราแท้มันก็เป็นอาหารที่แบบหลักๆอันนี้คือกันแกงหน่อไม้นี่
กินง่ายๆคิดหยังบ่ออกก็ใส่
แต่อาหารลาวเป็นอาหารที่เฮ็ดยากที่สุดแหละเขาว่าหลายขั้นตอนให้คนประเทศอื่นมาเฮ็ดอาหารลาวเนี่ยก็เฮ็ดบ่เป็นเชื่อบ่
ก่อยละยังหยาบนะ
คือแกงหน่อไม้เนี่ยเอา
ไม่ยาก
ต้องหาหน่อไม้มาต้องเอามาต้ม
นั่น
หลังจากต้มให้จืดปุ๊บต้องเอายานางบัดนี้ยานางเฮ็ดหยังต้องมายองเอาน้ำมันคั่นเอาแต่น้ำเขียวๆปลาแดกต้องใส่ผักขะแยงต้องใส่หมากนั่นใส่นั่นใส่นี่ใส่เกลือโอ้หลายอย่างอาหารบ้านเขามีแต่ใส่ขั่วทั้งเต๊ะๆๆแป้งเกลือลงไปก็แล้วอันนี้ยากอาหารลาวนี่เฮ็ดโคตรยากทุกคนเป็นลาบเป็นก้อยแห้งคักลาบปลาก้อยปลาเนี่ยยากคัก
ซื้อที่กูสิก้อยกินมันอ่ะ
ปลาตองบ่
ก้อยมันโต
ลาบ
เนี่ยปลาตองมันนั่นเป็นนะขี้ขานทำ
ไว้มื้อนี้ลาบเป็นกูลาบมันแซ่บๆ
ลาเป็นอยู่แต่กูบ่กินละ
มื้อนั้นลาบปลาบูมาแต่บ้านบ่น้อยมื้อนี้วันหยังวะ
มันอาทิตย์เบิดมือ
ผิด
มื้ออื่นไปหลิ้นเมืองคงบ่
ไม่เหมือนแบบไปโรงเรียน
ไปหาปลา เออพอดีเลยรถพอกัน
อืมเอาลูกไปโรงเรียนแล้วก็พาอีซาลิงหมดเลย
ไปบ๊ายบายแล้วทุกคนเด้อแกงหน่อไม้เดี๋ยวเฮาสิแกงเองดอกเนาะมันหลายคลิปเลยนี่เด้ได้มาอีหน่อไม้ไปหาบ่ได้อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ปลูกเอาเด้อมันบ่มีเกิดธรรมชาติหน่อไม้ตัวนี้นะมันบ่มีคนเพิ่นว่าหน่อไม้ไผบ้านบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อทุกคนเด้อผิดแผนแกงหน่อไม้เนาะเดี๋ยวอีก สองสาม มื้อเฮาจังสิไปหาอยู่ภูสะเหลาซะภูสะเหลาคือสิหลายเนาะ
ร้ายเลยเว้ย
ตะกี้ขอยไปหาอยู่ภูสะเหลานะเป็นกระสอบเอากระสอบขึ้นไปแบกมาจนมาได้แซ่บอีหลีหน่อไม้นั่นนะ
ยุ่ง ยุ่งก็ได้นี่นะแบบลงมาเอง
กูไปแล้วมันบ่มี
นี่หรอ
อยู่ภูสะเหลามันจะเป็นหน่อไม้แบบหน่อไม้อย่างว่าหน่อไม้จูดหน่อไม้ไร
มันหนักไปบ่ผู้สาว
มันจะแบบโคตรคักเลยแหละ
มีหนามไรมีหนามไร
เอาบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าเราสิไปเฮ็ดคลิปหาหน่อไม้ดีๆให้ทุกคนเบิ่งอันนี้ไปกับบ้านมันบ่มีซ้ำ
เห็นแต่บอกที่นอนมันยืน